สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้เรื่อง คุณช้างไปเดินเล่น ค่ะ อันนี้นะ ก็เรื่องและภาพโดยฮิโรทากะนากาโนะแปลโดยมาริน่าโคบายาชินะคะ ค่ะของสำนักพิมพ์ SCG อีกแล้ว ก็ ไม่รู้ทำไมหมอโอหยิบมาแต่ <laughs> ของ SCG ก็เล่มนี้ซื้อมานานแล้วตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็กเล็กๆนะคะ ก็อ่านให้ฟังเนาะเขาก็เริ่มต้นเรื่องขึ้นมาว่าวันนี้อากาศดีคุณช้างอารมณ์ดี คุณช้างเขาก็ไปเดินเล่นนั่นแหละ แล้วก็คุณฮิปโปก็ขอไปด้วย คุณจระเข้ก็ขอไปด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ขอไปแบบพิเศษนะ ขอไปให้เห็นแบบอย่างภาพเนี้ย แล้วก็สุดท้ายจน คุณช้างทนไม่ไหวก็เลยตกน้ำค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ยังอารมณ์ดีได้อยู่ ก็เป็นนิทานเด็กที่น่ารักดีนะหมอว่า มัน <laughs> เปิดดู อันนี้ ลูกเอามาเขียนเล่น นะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ นิทานเล่มหนึ่งเนี่ยเราอ่านตั้งแต่เล็กนะ จนลูกโตมาจนเขาลืมไปแล้ว วันหนึ่งเขาก็หยิบมา อ้าวเคยมีเล่มนี้ด้วยเหรอ อ่านให้ฟังหน่อย เราก็อ่านให้ฟัง ก็ถามว่านิทานสอนอะไร บางครั้งนี่ก็แรกๆอ่านเราอาจจะยังไม่รู้สึกอะนะ พออ่านไปเรื่อย ก็อารมณ์ดีไง ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะ ก็ คือ นิทานเนี่ยเราก็จะอ่านวนไปวนมา คนไหนงบน้อยก็มีน้อย คนไหนงบเยอะมีเยอะ สำคัญคือให้อ่าน ไม่ใช่ให้เด็กอ่านเองนะ เราอ่านให้เด็กฟัง แล้ว มันก็จะคำพูดมันก็จะวนๆซ้ำๆ เด็กก็จะจำนะ เด็กที่ยังพูดไม่ได้ก็จะจำภาพได้ ภาพนี้ก็เอามาจับคู่กับคำพูด ก็จะอ้อเสียงออกเสียงแบบนี้ เด็กก็จะพูดได้ไว แล้วก็คนไหนที่พูดได้แล้วก็จะเป็นการเพิ่มคลังคำศัพท์ ทำให้เด็กที่โดนเลี้ยงดูมาด้วยนิทานเนี่ยจะพูดได้เยอะ มีคำให้เลือกเยอะ สามารถพูดจาได้อย่างเฉลียวฉลาดนะหมอโอก็ จะมารีวิวนิทานให้ฟังบ่อยๆนะ เพราะว่าที่บ้านมีนิทานเยอะมากเลย คนไหนมี เรื่องที่อยากให้รีวิวก็สามารถเม้นได้นะ แล้วก็กดติดตามได้นะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ